สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน บ่ายแบบนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมครับ ผมเคียงเอกพลนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริส เหมือนเช่นทุกครั้งครับ ผมก็จะมาช่วยคุณผู้ชมเนี่ยวางแผนจุดเข้าซื้อจุดขายทำกำไร ทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาทองคำช่วงบ่ายนี้มีแรงซื้อเข้ามานะครับ ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้ว แต่ดูท่าทางเงินบาทจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำในประเทศกันก่อนนะครับ ราคาทองคำสมาคมนะครับ วันนี้มีการประกาศถึงสามครั้งนะครับผม โดยประกาศล่าสุดนะครับ เมื่อตอนบ่ายสองโมงสิบห้านาทีครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ครับ ขายออกจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับ รับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ รูปพรรณนะครับผม ขายออกจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ครับ รับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม บาทนะครับผม ปรับไปปรับมาก็ราคานะครับ กลับมาเท่ากับราคาเดิมนะครับ ที่มีการประกาศเมื่อเช้านี้นะครับผม หลักๆเลยก็คือในส่วนของการแข่งข้าของเงินบาทนะครับ ที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ ส่งผลกับราคาทองคำในบ้านเรามากนะครับผม เรามาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ของออสซิลิสกันบ้างนะครับ ราคาเรียลไทม์ออสซิลิสนะครับผม เก้าสิบหกจุดห้า ครับ รับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบหก บาทครับ ขายออกจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหก บาทนะครับ สำหรับราคาเรียลไทม์ออสซิลิสครับ มาดูในส่วนของกองทุน SPDR กันบ้างครับ กองทุน SPDR นะครับผมวันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังคงถือครองล่าสุดอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์ห้า ตันนะครับผม ก็หลังจากที่เทขายทยอยเทขายนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ ยังไม่มีการซื้อเข้าเลยนะครับสำหรับกองทุน SPDR ครับ เรามาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับผม เริ่มกันที่ตอน สามทุ่มเลยนะครับ ในส่วนของ Job Opening ครับผม ก็คือจะเป็นการประกาศจำนวนตำแหน่งงานที่จะเปิดรับสมัครเนี่ยในเดือนสิงหาคมนะครับ อันเนี้ยตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อยู่ที่ระดับ สิบจุดเก้าห้า ล้านตำแหน่งนะครับผม จากครั้งก่อนนะครับ อยู่ที่ สิบจุดเก้าสาม ล้านตำแหน่งนะครับ ในเดือนกรกฎาคม ตัวเลขตรงนี้นะครับ ก็คาดว่าจะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำนะครับ แต่ก็มองว่า ยังไม่ใช่ปัจจัยที่จะทำให้ราคาทองคำนะครับแกว่งตัวในวันนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของวันพรุ่งนี้มากกว่านะครับ ตอนทุ่มครึ่งนะครับที่จะมีในส่วนของ ดัชนีผู้บริโภคนะครับเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับผม อันนี้เราก็ต้องไปจับตาดูอีกทีนึงนะครับว่าราคาทองคำจะผันผวนในช่วงเวลาดังกล่าวหรือเปล่านะครับ ในส่วนของดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ จากเมื่อเช้านี้นะครับ ที่ทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ เก้าสิบสี่จุดสองสี่ นะครับผม ขณะนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสามศูนย์ นะครับ ก็ยังคงมีทิศทางที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับสำหรับ ดอลลาร์สหรัฐครับผม ทีนี้ในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ครับ มีการที่จะปรับตัวเข้าสู่ ในส่วนของโซน Overbought นะครับ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นครับ สำหรับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตรงนี้ ก็จะเป็นการที่จะไปกดดันในส่วนของราคาทองคำเหมือนกันครับ ร้อนแรงจริงๆนะครับสำหรับเงินบาทบ้านเรานะครับที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับปัจจุบันจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่ห้า สตางค์นะครับผม หลังจากที่มีการปรับตัวเมื่อเช้านี้นะครับสาม แตะระดับ สามสิบสามจุดสี่สาม สตางค์นะครับ เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดแปด สตางค์นะครับ ก็หลังจากที่มีการประกาศเปิดประเทศนะครับผม ก็ทำให้ค่าเงินบาทปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ ส่งผลให้เช้านี้นะครับราคาทองคำในบ้านเราเนี่ย มีการปรับตัวหลุดลงมาต่ำกว่า สองหมื่นแปดพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆเลยก็คือจะมีในส่วนของเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรในตราสารหนี้ในพวกหุ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนเป็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับที่จะเริ่มกลับมา ก็ มองว่านะครับ สั้นๆเนี่ยอาจจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยปรับตัวแข็งค่าได้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ย แนวโน้มหลักในส่วนของค่าเงินดอลลาร์ก็ยังคง กดดันค่าเงินบาทบ้านเราอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับจากกราฟ Time Frame รายสี่ชั่วโมงนะครับตลาดช่วงเช้าถึงบ่ายนี้นะครับยังคงสวิงตัวอยู่ในกรอบนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เหรียญนะครับ โดยเกิดสัญญาณแท่งเทียน Bullish Engulfing นะครับ ทำให้ราคาปรับตัวขึ้นนะครับผม แต่ก็ยังคงไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งลักษณะของกราฟแบบนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของกราฟที่รอปัจจัยเข้ามานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากราคาทองคำยังไม่ได้ปรับตัวหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ก็คือยังไม่ได้ทำนิวโลใหม่นะครับผม ก็ยังคงมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอีกนะครับ โดยมีแนวรับแรกนะครับที่แนะนำนะครับก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เหรียญนะครับ หรือคิดเป็นเงินบาทคร่าวๆก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้ผมคิดที่เงินบาท สามสิบสามจุดสี่ห้า สตางค์นะครับ กับอีกแนวรับหนึ่งนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ เงินบาทก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ ครับ ทีนี้มาดูส่วนของแนวต้านกันบ้างครับ แนวต้านแรกที่แนะนำนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เหรียญนะครับ เงินบาทก็จะ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ บาทนะครับ แนวต้านถัดไปครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ เงินบาทก็ สองหมื่นแปดพันยี่สิบ ครับ ในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะครับผม ก็ยังคงอยู่เป็นกลางนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้เช่นกันครับ ก็สรุปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็อาจจะแนะนำว่าให้เน้นเก็บกำไรสั้นๆไปก่อนนะครับ รอดูที่รอดูทิศทางที่ชัดเจนอีกทีนึงนะครับ เข้าซื้อเข้าขาย ในบริเวณกรอบแนวรับแนวต้านนะครับผม แต่อย่างไรก็ดีนะครับ อย่าลืมนะครับว่า ให้ดูในส่วนของค่าเงินบาทสำคัญด้วยนะครับ เพราะบางที สปอตอาจจะมาถึงบริเวณแนวรับแล้ว แต่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น ราคาก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะเปิดบัญชีกับทาง Ausiris นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียด ได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับผมมีกำไรนะครับ สวัสดีครับ